แมวไปทำคลอดผ่าคลอดอันไหน
ทำไมเนี่ย
ออกจะออก
ฮะทำไมไข่ตุ๋นจะเอาอะไร ไข่ตุ๋นจะเอาอะไรบอกสิ
เปิดไปเลยพ่อเปิดให้ป่ะ
หาไข่ตุ๋นจะเอาอะไรไข่ตุ๋นมาทำแบบเนี้ย ฮะ อะไรล่ะไข่ตุ๋นจะเอาอะไรล่ะ
อย่าบังคับนะบังคับ
ฮะ
จะออกแล้ว
ไข่ตุ๋นจะเอาอะไรบอกสิบอกแม่สิ อะไรล่ะ
ไปไปไป
เอ
อ่ะส่งเหรอส่งเหรอ
คุยคุย
อ
คุยคุยเอาคุยกับพี่มิว
เอออ่ะคุยกับพี่มิวสิ
ฮัลโหล
คุยคุย
ว่าไงขอมือหน่อยขอมือ
เออ
เออคุยี
สวัสด
อ่ะสวัสดีก่อน
เราต้องพูดว่ายังไงอะสวัสดีสวัสดีสวัสดีมา
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีพี่มิวก่อนนั่นจะเล่นฉัน
สวัสดี
สวัสดีพี่มิวก่อน
โอ้ถ้าโถมใส่พี่นี่ หงายหลังเลยนะเนี่ย
เนี่ยเออไข่ตุ๋นจะไปไหนล่ะลูกหาไข่ตุ๋นจะไปไหน ไข่ตุ๋นจะเอาอะไร
หรือว่ามันคน
ไข่ตุ๋นจะ
ทำให้มันดูใหญ่
โอ
จริงๆอะมันป่วยมันไม่ได้อาบน้ำมา2-3
้
เดือน 3 เดือนแล้ว
ไข่ตุ๋นจะเอาอะไรไข่ตุ๋นจะออกเหรอลูก
ทีนี้มัน
อ๋อไข่ตุ๋นจะออกใช่ไหมคะ
เมื่อวานมันขนมันยาวป้าตาก็เลยตัด
ใช่ไหมคะอ่ะโอเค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 อ่ะไข่ตุ๋นจะออกใช่ไหมคะ
อ๋อ มามามา นะ แล้วพี่มิวจะไปกินข้าวแล้วล่ะ
เออ
น่ะ
มันกลัวมิวเอาป้าตาไป
อ๋อ
อย่านะมึงอย่ายุ่ง
อืม เออไม่เป็นไรแล้วเออห่วงแม่เนี่ยห่วงแม่
โอ้ยห่วงแม่ ห่วงแม่จังเลย
แม่มันจะ
แล้วป้าตาเวลาให้
เออ